สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็เดินทางมากับ ลุงชัยนะทุกคนนี่ลุงชัยก็รอผมอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ทุกคนวันนี้ผมกับลุงชัยนะ ก็คือดีมากนะทุกคนลุงชัยใช่ไหมเขาจะพาไปดู จุดที่ฝังร่างของแม่ลุงชัยนะก็กี่ปีแล้วนะลุง กี่สิบปีละ
โอ้
นี่นะ
ลุงไม่ได้ไปมาเจ็ดปีแล้ว
อ๋อก็คือเจ็ดปีนี่คือที่เขาไม่ได้ไปนะแต่ก็คือถ้า
ฝังมาประมาณ ถ้าลุงจำไม่ผิดนะ เขาเสียตอนประมาณอายุหกสิบสอง
หกสิบสองโอ้ก็น่าจะหลายปีนะเพราะตอนนี้ลุงก็สี่สิบแล้วใช่ไหมลุงสี่สิบกว่า
สี่สิบแปด
อ๋อก็คือวันนี้เรามากันสองคนนะทุกคนก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าแล้วด้วยแล้วก็วันนี้ก็คือเราเดินทางมาลุงชัยบอกว่า
แต่ เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว
ทำไมอะลุง
เหลือแค่ผงขี้เถ้าน่าจะเป็นปุ๋ยเป็นดินหมดแล้ว
อ๋อก็นานจริงแหละนะลุงนะ
เออบางทีก็จะไปไหว้บ้างไม่ไหว้บ้างเพราะว่า
โอเคครับทุกคน ครับ
ลุงไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้หรอก เราจะไปไหว้ทำไมอ่ะ เขาไปตั้งแต่เขาหมดลมหายใจแล้ว เขาไม่ได้อยู่กับลุงนานแล้ว
อืม ครับครับ
เขาไม่ใช่แท้แม่แท้ๆของลุงหรอก
อ๋อ
แต่ เขาเป็นแม่บุญธรรมของลุงเป็นผู้รับเลี้ยงดูแลลุง
ครับครับ
ดูแลลุงมาตั้งแต่เด็กๆจนกระทั่งวันหนึ่งเขาส่งลุงไปอยู่กับพระ แล้วก็ไม่ได้เจอกันสิบกว่าปี มาเจออีกทีหนึ่ง
อืม
รู้ตัวอีกทีนะ เขาก็หมดลมหายใจไปแล้ว
โอเคลุง
วันนี้
งั้นเดี๋ยวเราสองคนก็จะเดินไปเลยนะ
ลุงชัยจะพาทุกๆคนไปดูนะ
ใช่ครับทุกคน โอเคครับทุกคน
สถานที่
ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ก็ฝาก
ฝังผู้มีพระคุณของลุงชัย ไปเถอะตาม
โอเคครับไปก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและลุงชัยด้วยนะทุกคนไปเดินทางกันเลยครับ นี่นะทุกคนนี่ลุงชัยก็พกหัวมา ดีมากเลย
สุดหน้ามั้ง
ครับครับ ก็คือผมอยากถามมาลุง อะไรลุง ฮะ ฮะ
เลี้ยงผาตาผาตาผาตาผา
อ๋อ อ๋อรอยสัตว์นะทุกคนน่าจะเป็นสัตว์ใหญ่
ผา
อ๋อเลี้ยงผ่าเหรอ
ใช่
เหลืออยู่ด้วยเหรอ สัตว์พวกนี้ยังเหลือด้วยมั้ย ลุงชัยน่าจะรู้นะทุกคน แต่ลุงผมอยากถามอ่ะคือร่างของแม่แม่เลี้ยงลุงนี่คือเขาฝังแบบ เขาฝังในป่าอย่างนี้เหรอหรือว่ายังไง
ลุงเป็นคนฝังกับพระเอง
อ๋อฝังกับพระเหรอ
ใช่
อ๋อลุงไปฝัง ก็คือแบบขุดฝังสดๆเลยนะ
ใช่
ได้ทำพิธีเลยไหมลุง ลุงพอจำได้ไหมอ่ะ
ตรงๆนะ
ครับ
เขาตายไปแล้ว เขาไปแล้ว ทำพิธีก็เท่านั้นแหละ
อืม
มันไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นหรอก รีบฟังรีบกลับ
ครับแต่จะเป็นคน
เพราะว่า ลุงรู้สึกหดหู่เฉยๆลุงเลยทำแบบนั้น แต่มันก็จริงนะแต่สำหรับเอง ลุงก็ไม่รู้ แต่สำหรับลุง ลุงรู้สึกหดหู่ คนมันตายไปแล้วอะ
ครับครับ
ไปสวดไปอะไร มันไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นหรอก เองเชื่อลุงไหม
ก็เชื่ออยู่นะลุงแต่ถ้าเป็นคนคนสมัยนี้นะเขาก็มีความเชื่อก็คือแบบว่า ทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนที่เขาจะจากก็คือทำพิธีเพื่อให้แบบ คนในครอบครัวอุ่นใจว่าช่วยเขาอะไร ส่งบุญอะไรให้เขานะความคิดผมนะผมว่าเขาน่าจะคิดอย่างนั้นแหละก็เลยเขาก็ทำตามกันมาเรื่อยๆถึงทุกวันเนี้ยผมว่า
ถึงแล้ว
ฮะ ตรงนี้เหรอลุง
เออ
แถวไหนบริเวณไหนลุง อ๋อลุงจำได้อยู่ใช่ไหมใต้หินนี้เลยใช่ไหม โอ้ก็คือ
แป๊บนะ
ครับครับ ตั้งกล้องไว้ดีกว่าทุกคนนะ ก็คือมาถึงแล้วนะผมไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้แต่ ก่อนที่ผมจะถ่ายคลิปก็คือเราเดินมาไกลมากเลยนะทุกคน
แล้ว
เดี๋ยวตั้งกล้องหน่อยนะทุกคน อาจจะได้เห็นเรานั่งคุยกันหรือว่า ลุงจะเข้าไปไหว้หรืออะไรหรือเปล่านะ แป๊บหนึ่งนะลุง อ่าแล้วพ่อลุงนี่คือเสียหรือยังอ่ะลุงผมว่าน่าจะท่านน่าจะไม่อยู่แล้วมั้ง
ตรงๆเลย
ครับ
ลุงเกิดมา ลุงไม่มีพ่อไม่มีแม่ มีคนเอาลุงไปรับเลี้ยง
อ๋อเหรอ อ๋อ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะลุงขอได้ไหมผมจะเข้าไปเอาพวกเศษไม้ออกได้ไหม ได้ไหม
ได้
ขอได้ไหมขอได้ไหม
แต่
ครับ
คงจะเหลือแต่เป็นปุ๋ยเป็นดินหมดแล้ว
อืม
เขาไปนานแล้ว
ครับ
ไปตั้งแต่เฮือกสุดท้ายแล้ว แต่ก็นะ เขาเป็นลุงที่ลุงเคารพรักเป็นผู้มีพระคุณต่อลุง
ถ้าเป็นผมผมเป็นลุงนะผมก็คิดว่าเขาเป็นแม่เพราะว่าตอนเด็กๆเราก็ไม่เจอหน้าแม่ใช่ไหมล่ะลุงเจอไหมหน้าแม่ลุงอะ
แม้แต่หน้าแม่แท้ๆพ่อแท้ๆของลุง
ครับ
ลุงก็ไม่ได้เคยได้เจอเลย มีพระเอาลุงไปเลี้ยงแล้วไปฝากไว้กับ
อ๋อ
แม่ลุงเนี่ยแหละ เขาไปฝากไว้กับหญิงสาว ที่ลุงเรียกว่าแม่
ก็คือคนที่ถูกฝังไว้ตรงนี้ใช่ไหมลุง
มันอาจจะดูไม่ใกล้ไม่ไกลสำหรับคนดูของเองแต่
นี่ก็
ต้องลองมาดู
ผมว่างั้นแหละ นี่ก็ น่าจะไกลนะที่ลุงอยู่เมื่อก่อนใช่ไหมอันนี้ก็คือมาฝั่งจุดที่โคตรไกลเลยนะผมว่า ดูในแบบสายตาแล้วทุกคนมันจะเหมือนแบบ แค่พื้นดินทั่วไปนะแต่ นี่ก็มันหลายสิบปีแล้วนะ ก็ เขา จุดบุหรี่ด้วยนะทุกคน วางไว้ แต่ก็ อธิษฐานหรือว่าพูดอะไรก็ ใน พูดในใจของเขานะ เขากำลังคุยอยู่นะ อะไรประมาณนั้นนะ ลุงจะพูดอะไรไหมลุงพูดแบบให้ทุกคนได้ยินหรือว่าลุงจะพูดในใจอ่ะ
ไม่ได้หรอก
ครับ
แต่
ว่าลุงเขานี่คือน่าจะเข้มแข็งมากนะทุกคนน่าจะเจออะไรมาเยอะ ถ้าเป็นผมใช่ไหมมาแบบในจุดแบบนี้นี่คือ ผมร้องไห้ตั้งแต่ที่แบบคิดจะมาแล้วอะ แต่ลุงเขาน่าจะทำใจได้แหละลุง ใจเขาน่าจะแข็งน่าดู
ยตีนอนพาชาวะ ยตีญาลอนตะอุเพอีละบา
ก็คือเขาน่าจะพูดภาษา
นเกตหอกคูกับไปเลยลี่
คำที่เขาพูดแหละผมรู้สึกว่าผมฟังฟังออกอยู่น่าจะคำเดียวก็คือ น่าจะคิดถึงนะหรือว่าอะไรสักอย่างที่ผมฟังออกนะแต่ที่เหลือนี่คือ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ทุกคน
ยตีญาลอนตะอุเพอีละบา
ผมก็
นีนาฮูยานียตีนอนพาชาวะโน
ผมแปลไม่ได้นะทุกคนทุกคนก็ฟังเอานะ ต้องให้คนที่ฟังออกมาแปลนะ มันเป็นภาษาของถิ่นของลุงที่ลุงอาศัยอยู่ ผมก็ไม่รู้ผมรู้แค่ว่าภาษากะเหรี่ยงอันนี้น่าจะ มันมีชื่อเรียกไงทุกคนผมก็ไม่รู้ มันเรียกไม่เหมือนกันสักนิดเลย แต่ร่างของแม่ลุงนี่คือ เขาฝังกันแบบเถื่อนมากนะทุกคนฝังในป่าเลยนะน่าจะเป็นคนเมื่อก่อน เพราะว่าถ้าจะไปทำพิธีก็ ค่าใช้จ่ายมันเยอะทุกคนก็ดูสมัยนี้ดิ ถ้าเสียนี่คือ ค่าใช้จ่ายนี่เกือบแสนได้นะ นี่คือฝั่งนี้คือไม่ต้องเสียอะไรเลยแค่เสียแรงนิดหน่อยขุด นั่นแหละแล้วก็เอาพระพระมาทำพิธีอะไรต่างๆแล้วแต่
รอลุงก่อนได้ไหม
ได้ลุงได้ได้ได้เดี๋ยวผมรอได้เลย ลุงแกแบบ ชินเฉยๆให้ของลุงนะ แต่ในใจของนี้ผมว่าน่าจะ ก็ไม่รู้ดิ ผมไม่ผมไม่รู้ใจคนอื่นหรอก ผมก็รอดูเขานะ แต่คนเราก็จริงนะทุกคนมีเกิดแก่เจ็บตายนะ สักวันหนึ่งผมผมว่าผมก็ต้องตายทุกคนที่ดูคลิปผมก็น่าจะ ต้องตายเหมือนกันผมว่าแต่แค่อยู่ที่ว่าช้าหรือเร็วเท่านั้น ไม่มีใครอยู่จนแบบ โลกแตกอะไรผมก็ไม่รู้นะ แต่สักวันอะ ทุกคนก็ต้องตาย ใช้ได้กับทุกคนเลยคำนี้
อืม
ผ้าลุงพันมายังไม่ค่อยแน่นนะ
บากีเล
เหมือนผมจะเข้าใจนะคำนี้
ภาษาออกโอโคยา อีดอยก็เลยถอกเลยเคอโม
เดี๋ยว เดี๋ยว คำแรกผมพอจะเข้าใจนะทุกคนว่า
อีญาละ นแกตหอกคุกไปเลยลี่
เขาจะกลับแล้วนะ
ตัวโอบาเฟอีลบา
อะไรประมาณนั้น ผมก็ไม่อยากจะพูดส่วนเท่าไหร่ทุกคนเพราะว่ามันจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ก็คือคำแรกที่ผมได้ยินก็น่าจะ เดี๋ยวลูกจะกลับแล้วนะอะไรประมาณนั้นแต่คำอื่นๆผมน่าจะไม่เข้าใจ แต่มีคำว่าแม่ด้วยนะ ก็รอเขา ก็จริงนะทุกคนเขาไม่ได้มา ตั้งเจ็ดปีนะก็ให้เวลาเขาหน่อยเขาจะทำอะไรผมก็รอเขาได้ อ่าที่นี่คือเงียบมากนะมีแค่เสียงนก
เอ็งมีมีดไหม
เสียงนกเสียงน้ำเสียงลม เสียงลมอะไรต่างๆครับ
ไอ้หนุ่ม เอ็งมีมีดไหม
มีดเหรอลุงผมมีแต่มีดพกเล็กๆอ่ะ ได้ไหม
เอามา
ได้ใช่ไหม มีดใหญ่ผมเพิ่งหายไปเองอ่ะลุง มีดอันมันไม่ใหญ่มากนะ อ่ะนี่ลุงใช้ได้ไหมมีดอย่างนี้
ได้นะ
คน เขาแปลกมากทุกคนเขาหยิบมีดไปแล้วก็ผมเห็นนะ เหมือนเขาตัดเส้นผมตัวเองเลยนะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ผมเห็นเมื่อกี้เขา รวบผมแล้วก็จับขึ้นมานะ ผมว่าน่าจะตัดผม ผมจะไม่ถามแล้วก็ไม่ทักดีกว่าให้เขาทำไปนะ เดี๋ยวค่อยถามตอนท้ายๆออก
กบากีแล้ววะ กับเลอแล้วนะกลัวยาละพูดสาข้อนี้
อ๋อผมเข้าใจอยู่นะทุกคน ก็คือเขาบอกว่าไม่รู้นะที่ผมน่าจะเข้าใจอยู่ก็คือ ขอบคุณมากนะที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กถึง จนโตนะ ก็ขอบคุณมากเลยประมาณนั้น ผมเข้าใจอะไรไม่ไม่เยอะมากนะทุกคนถ้าผมเข้าใจเยอะนี่คือผมแปลให้ทุกคนเข้าใจได้เลยแต่นี้ ขนาดผมยังไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่นะคำที่เขาพูดมา ก็ทุกคนน่าจะรู้เท่าที่ผมพูดนะ ประมาณนั้นแหละ ผมรู้ประมาณนี้ผมก็พูดประมาณนี้แหละ
กบากีละ
กลับแล้วผมบอกกลับแล้ว
อ้าว โทษนะเว้ย
โอ้
เดี๋ยวก่อนนะกูบลอกูบลอนี่อย่าเมที่กันรอ ใหญ่ๆได้กว่านะกับลอ กี่ กี่ละ ครับ
ไปลงไป เสร็จแล้วใช่ไหมลุง
แล้ว
เออผมขอถามอะไรหน่อยดิลุงเมื่อกี้ลุงตัดผมตัวเองเหรอ อ๋อ นี่นะทุกคนเห็นไหม ไปลุง
ลุงรับรู้ได้อะไรถึงบางอย่าง
อะไรลุง อะไรวะ ลุงพูดลุงแกพูดว่านะ มึงรับรู้อะไรได้บางอย่างอะไรสักอย่าง ผมถามว่าอะไรลุงเขาก็ไม่ตอบเลย อะไรวะ ขนผมลุกไปหมดเลยทุกคนเลย แล้วก็ลุงแกพูดคำนั้นดี
ลุง
ครับ อะไรลุง อะไรอะไร ใครวะลุง ลุงเขาก้มกราบเลยนะ
เอ็งเห็นเหมือนลุงเห็นไหม
พอจะเห็นอยู่นะลุง คนใช่ไหมลุง ใช่คนไหม เอาแล้วไงล่ะ
เขาเป็นผู้อุปถัมภ์ลุงเอง
ขนลุกไป อ๋อคนเนี้ยเหรอ ขนผมลุกไปหมดเลยว่ะ
ที่ ที่บาลี บาเฮียที่บาแม่ที่กะโล ที่บาลี ที่กะเลนั่นโลนี่
ลุงแกบอกว่านะ ไปสู่ภพภูมิที่ดีหรือว่า ไปได้แล้วอะไรประมาณนั้นผมก็ไม่ค่อยจะเข้าใจนะ
ที่ว่าบาเฮียที่บา ยแม่ที่กะโล
เราจะกลับกันตอนไหนลุง
เดี๋ยวต้องกลับแล้ว
ครับ
เข้าไปแล้ว
ไปแล้วใช่ไหม
ไอ้เสื้อขาดขาดตัวนี้ลุงชอบมากเลย
ทำไมลุง
ไอ้แดงเอามาให้ลุงแล้วก็กางเกงขาดขาดตัวนี้
อ๋อ
ลุงเจอตรงบ้านมันแล้วก็ขอมันมาใส่
ก็
เป็นเสื้อผ้าที่ลุงถูกใจมาก
อ๋อลุงชอบแบบนี้เหรอ
แบบนี้แหละ
ผมมีนะแต่ผมไม่ค่อยกล้าให้ลุงอ่ะเพราะว่ามัน
สไตล์นายพราน
อ๋อ
กลับเถิด
ครับครับ เดี๋ยวเดินไปอีกนิดหนึ่งนะลุง
โอ้ โหกูจะบอก
ครับ
เบอร์ไทยโอ้โหมีเลย
อะไรนะลุง
สาวเบอร์มี
ไปว่าอะไรอ่ะ
เบอร์ไทยโอ้โหมีเลย
อ๋อสาวิมียาว
เออสาวเว้ยเด้อ
ลุงแกหิวข้าว
ฮักสาวเว้ย
ลุงแกหิวข้าวนะเขาบอกว่ากลับบ้านนี่ต้องไปกินข้าวแล้ว น่าจะไปบ้านแดงปะ หรือว่ากระต๊อบของลุงแล้วไม่รู้ลุงนะนะ
เอ็งจะกลับบ้านยัง
ท้ายอ่ะ เดี๋ยวก็กลับแล้วลุง ขอบคุณลุงมากนะที่พาผมมาดู จุดที่ นั่นแหละลุง
เออไม่เป็นไร
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ไม่เป็นไรหรอก
ครับครับ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยว ผมว่าเดี๋ยวเราได้เดินทางกันต่อนะลุง
ชีวิตนี้ไม่มีเหงาตั้งแต่มีเด็กๆแบบพวกเอง
อ๋อ
ลุงชอบลุงไม่ซีเรียส
ครับครับ ผมก็ชอบลุงมากเลยทุกคนแล้วก็มีหลายๆท่านเลยนะทุกคน หลายๆท่านเลยนะลุงที่แบบว่ารักลุงหรือว่าชอบลุงอ่ะมีมีเยอะลุงไม่ต้องเครียดหรอก
อ่า เออ
เพราะบนโลกใบนี้ก็ยังมีคนรักลุงนะ
จะรักไม่รักก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ต้องการหรอก
อืมครับ
แค่ขนาดนี้ไม่อยากให้ใครมารักหรอก แค่คิดว่าไม่เบียดเบียนใครก็พอแล้ว
ครับครับ ลุงไม่ต้องเครียดนะลุงไม่ต้องคิดว่า บนโลกใบนี้จะมีแม่คนเดียวที่รักเราก็มี หลายๆท่านเลยนะที่ดูคลิปลุงอยู่ตอนเนี้ยก็อาจจะหลงรักลุงไปแล้วก็ได้เพราะว่าลุงนี่คือ
ตรงๆเลย
ผมยกนิ้วเลยครับ
ลุงไม่มีความเครียดอยู่ในตัวหรอกชีวิตนี้
ครับครับ
เครียดไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้น
ครับผม
ครับเถิด
โอเคลุง
เดินทางปลอดภัย
โอเค ครับครับครับโอเคครับทุกคนงั้น
เดี๋ยวกูจะไปรอเพื่อนอีกคนหนึ่งอยู่ฝั่งโน้น
อ๋อครับครับโอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวผมจะแยกกับลุงชัยตรงนี้นะ ท่านใดที่ชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับลุง
เฮ้ย เจอกัน
อ๋อ bye bye ครับ bye bye ครับ
เจอกัน
bye bye ครับ bye bye ครับ
โอเคดับปืนดาเวโกกาเด
เออเออเออไม่เข้าใจเท่าไหร่นะ งั้นทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมและลุงชัยด้วยครับทุกคน บ๊ายบายครับทุกคน